เพื่อนๆท่านไหนที่อยากถ่ายรูปและสวยเป๊ะในแอปเดียวมาดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นให้แตะเข้าเป็นแอป Meitu หน้าตาแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนยังไม่มีสามารถไปโหลดได้ใน Play Store จากนั้นแตะเข้าไปได้เลย พอเราเปิดเข้ามาค่ะ ให้มองดูตรงคำว่ากล้องแตะเข้าไปได้เลย ถ้าหากว่าเราเพิ่งเปิดใช้งานเป็นครั้งแรกทางแอปจะขออนุญาตการเข้าใช้งานค่ะ ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปตรงคำว่าขณะใช้แอปค่ะ และที่เห็นอยู่นี้ค่ะเป็นกล้องนะคะ เราสามารถกดถ่ายได้เลยตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่อยากจะเลือกหมวดหมู่อื่น ถ้าหากว่าเราค่ะอยากได้หมวดหมู่อื่น เลื่อนดูตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เราค่ะเลือกหมวดได้แล้ว เราสามารถเลือกสไตล์ให้กับรูปภาพของเราได้ โดยการแตะเข้าไปตรงคำว่าสไตล์ตรงนี้ค่ะ และจะมีสไตล์ให้เราเลือกค่ะ ในส่วนที่ขึ้นมาเป็นแบบนี้เราไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราใช้งานฟรี ให้เพื่อนๆเลือกในส่วนที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีค่ะ ลองแตะเลือกดูได้ค่ะ แตะเลือกตรงนี้ค่ะ เราสามารถเพิ่มเมคอัพให้เราตรงนี้ได้ค่ะ อยากให้เข้ม หรือว่าอยากให้จาง ปรับได้เลย ลองแตะเลือกได้ค่ะ เดี๋ยวขอเลือกไว้ที่ฟิลเตอร์นี้แล้วกัน หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วให้ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นถ้าหากว่าเราค่ะอยากปรับขนาดรูปภาพของเราค่ะ มองดูทางด้านบนค่ะ ตรงนี้จะมีขนาดรูปภาพให้เราเลือก เพื่อนๆเลือกขนาดได้เลยค่ะ จะมีขนาด 3:4 1:1 นะคะ 9:16 หรือว่าเต็มหน้าจอทั้งหมดตรงนี้แตะเลือกได้เลย ขอเลือกไว้ที่ 3:4 ค่ะ หากเพื่อนๆค่ะอยากเพิ่มสติกเกอร์เข้าไปในรูปภาพของเราอีกค่ะ แตะเข้าไปตรงคำว่าสติกเกอร์ตรงนี้ค่ะ และเลือกเพิ่มสติกเกอร์ได้เลย ลองแตะเล่นดูได้ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ ลองแตะเลือกดูได้ จากนั้นมองดูทางด้านล่างค่ะ จะมีคำว่าวิดีโอ กรณีที่เพื่อนๆค่ะ อยากจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ ให้แตะเลือกตรงคำว่าวิดีโอตรงนี้ค่ะ กรณีที่เราค่ะอยากจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ แตะเลือกตรงนี้ได้เลย ในส่วนของวิดีโอค่ะ เราก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมก่อนที่เราจะถ่ายคลิปได้ค่ะ จะมีนะคะเครื่องมือให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ค่ะ หรือว่าเพิ่มสไตล์ หรือว่าการ retouch การเพิ่มฟิลเตอร์ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆเลือกปรับแต่งก่อนได้เลยก่อนที่เราจะถ่ายวิดีโอค่ะ เดี๋ยวขอแตะเลือกไว้ที่ถ่ายภาพค่ะ และถ้าหากว่าเราค่ะอยากจะตั้งเวลาในการถ่ายภาพให้แตะเข้าไปตรงจุด3จุดมุมบนด้านขวามือตรงนี้ค่ะ และแตะเลือกตรงรูปนาฬิกา จะมีให้เราเลือก 3 วินาที 6 วินาทีค่ะ เพื่อนๆเลือกได้เลยว่าจะใช้กี่วินาที หลังจากที่เราค่ะเลือกเสร็จแล้วให้กดถ่ายตรงนี้ได้เลย และรอการประมวลผลค่ะ และถ้าหากว่าเราไม่ชอบค่ะ อยากจะถ่ายใหม่ให้กดลูกศรย้อนกลับตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวขอปรับเป็น 3 วินาทีค่ะ ขอปรับไว้ที่ 3 วินาที จากนั้นกดถ่ายใหม่อีกครั้งค่ะ หลังจากที่เราค่ะถ่ายเสร็จแล้วค่ะ เราสามารถปรับแต่งรูปภาพของเราเพิ่มเติมได้ โดยแตะเข้าไปตรงคำว่าไปแต่งรูปตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราค่ะไม่ต้องการจะแต่งรูปเพิ่มเติมให้ติ๊กถูกตรงนี้ได้เลย จากนั้นเราสามารถถ่ายรูปเพิ่มได้ แต่ถ้าหากว่าเราค่ะไม่อยากจะถ่ายรูปเพิ่มแล้วอยากออกจากหน้าจอนี้ ให้แตะกากบาทตรงนี้ออกไปได้เลย และกดออกจากหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
เพียงแค่นี้เราก็สามารถถ่ายรูปได้สวยจบครบในที่เดียวได้แล้วค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ